เอาอยู่นี่เด้อบักหลาเด้อ ครับโอ้ยเสียแต่ละแนวมาให้เนาะ เอาอย่าตกเด้อ ทีนี้ถึงคราวผมแล้วครับเป็นผลงานเพลงใหม่ ยังไง กับว่านับ แล้วก็ไม่นัดไม่แนะอะไรเลย
ทดสอบทดสอบ
ให้ตัวมาถือหัวมัน
โอ้ยตื่นเบิด เอาละ
แน่ไปก็เล่นไปแล้วผมก็ต้องรอสุดท้ายคราวเนี้ย
โอ้